3วัน2คืนกับการใช้ชีวิตท่ามกลางป่าสน ในดินแดนที่ถูกขนานนามว่ามูเส่คี กับท่วงทำนองบทเพลงแห่งฤดูกาล ทุกคนต่างมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือบ้านหลังเล็กที่มีชื่อเรียกว่า ThePoe เมื่อเสียงหวูดของรถไฟดังขึ้น การเดินทางจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เราใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟกว่า 12 ชั่วโมง พร้อมด้วยหนังสือเล่มโปรดที่อ่านเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อ กับวิวทะเลหมอกยามเช้า เรียกว่ามันคุ้มค่าตั๋วมากเลยจริงๆ พอมาถึงที่ตัวเมืองเชียงใหม่ เราก็ได้นั่งรถสองแถวสีแดง เพื่อไปยังคาเฟ่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นจุดนัดรวมตัวกันของคนในทริปนี้ การเหมารถสองแถวสีเหลือง เพื่อไปยังอำเภอกัลยาณิวัฒนา แต่ด้วยระยะทางที่ไกลกว่า 5 ชั่วโมง ทำให้พวกเรากลุ่มคนแปลกหน้า ได้เริ่มพูดคุยทำความรู้จักกัน
เอายังหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้บอกให้ แล้วไม่อยากถาม เอามา หนึ่งสองสาม เฮ้ยกดไม่ติดอะ
เราแวะพักรถกันที่ตลาดเสมิง แล้วก็แวะที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ก่อนจะนั่งรถเหลืองขึ้นไปบนดอยต่อ แต่ก็มีคนบ้า3คนนะ ที่ขึ้นไปนั่งบนหลังคา ป้ายไม้ที่เขียนตัวหนังสือว่า ThePoe คือจุดเช็คอินของที่นี่ บ้านของพี่คีเป็นบ้านไม้2ชั้นสไตล์ชาวเขา โดยตรงกลางมีซุ้มกองไฟ แต่น่าแปลกนะที่ภารกิจของเราคือการทักทายเพื่อนบ้านอย่างดูเดเล
ไม่ตอนแรกให้เราต้องให้เขาถอยเขาจะได้ไปกับเราต่อ
เดอะโพครับ
เดอะโพเดอะโพ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
จากนั้นเราก็เดินทางมาที่อ่างเก็บน้ำป่าสนวัดจันทร์ อีกหนึ่ง location ของการถ่ายทำหนังเรื่อง Low Season วิวทะเลสาบอันกว้างใหญ่ โอบล้อมด้วยผืนป่าสน และแล้วเราก็ได้พบกับศิลปินทั้ง3คนที่เราชื่นชอบ นับเป็นการ reunion รวมตัวกันอีกครั้ง ภายใต้บทเพลงที่ชื่อว่าฤดูกาล
เมื่อสายฝนหล่นลงจากฟ้า ฉันเฝ้ามอง นอกหน้าต่างนั้นยังคงเห็น เธอเต้นรำเปียกปอน หมู่ใบไม้โบกมือทักทาย สายลมเพื่อนเก่า ดังคืนวันที่เคยล่วงผ่าน หวนกลับ คืน
กาแฟดริปจากฝีมือพี่ขี่นับเป็นเมนูแรกของพวกเราที่ได้กินในมื้อเช้าวันนี้ แถมด้วยเสียงเพลงบรรเลงจากกีตาร์ของพี่ขี่นับเป็นเสียงนาฬิกาปลุกที่ไพเราะที่สุด เมื่อทุกคนตื่นนอนกันครบแล้วพี่ขี่ได้ชวนออกไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้านในการหาหนอนรถด่วนจากต้นไม้ไผ่ หลายคนที่เคยกินหนอนรถด่วนแต่ว่าจะมีสักกี่คนที่จะรู้วิธีการหามัน
แล้วก็ทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้รูสุดท้ายที่มันอยู่อ่ะมันกินอ่ะคือรูไหน อันนี้คือรูนี้ป่ะไอ้เขาเรียกเป็นท่อนใช่ไหมท่อนสุดท้ายก็คือท่อนนี้ป่ะ มีอีกไหมท่อนนี้มีไหมเป็นรูไม่มีแสดงว่า มันต้องอยู่
ท่อนนี้
ท่อนนี้ ต้องคือท่อนนี้ฉะนั้นวิธีการเอาออก
เยอะมาก
ช่วยกันเก็บ
โอ้ย
กินมาไม่ถึง มันกินสดได้จริงไหม
กินสดได้จริงเอาเลยกินเลย
กินเลย
ใครจะลองกินสดให้ดูหน่อย
พี่เชนไงอย่าถามคนอื่นเลย
อ๋อเมื่อกี้กินข้าวอยู่
วลินจะโชว์กินหนอนนะครับวันนี้ เอาเลยครับ
พลาดขึ้นมาจะหา
จากนั้นพี่ขี่ก็ได้ชวนพวกเราไปเที่ยวแต่โชคไม่ดีที่ฝนตกระหว่างทางทำให้ต้องจอดแวะพักกันที่ร้านกาแฟ
มีแค่นี้แหละ
ถ่ายที่ไหนนึงขอถ่ายคลิป
ไม่เน้นผลงานเน้นภาพ
เน้นภาพเน้นภาพ วินอัพเปิดหน้าเป็นไงบ้างครับ จากการยิงปืนเมื่อกี้
สนุกมากค่ะผลงานคือโดนล่วงเลยผลงานให้เขาไปอ่ะ พี่เก่งพอกัน
โดนไม่ได้
วิดีโอสัมภาษณ์หน่อยทีละคน
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
สนุกค่ะ
หนีนอนค่ะ วันนี้ครับเป็นไงบ้าง กิ๊กก็จะมีแต่ขนมเต็มไม้เต็มมือครับผู้หญิงคนนี้นะครับ ชีวิตนี้ขาดขนมไม่ได้ ชื่อกิ๊กส่วนคนนี้ชื่อน้องมิ้นนะครับใจจ้ะ
สนุกค่ะ
ไงต่อ
สบายไม่ชอบชอบความลำบาก
ชอบความลำบาก
ระวังหัว
รู้สึกยังไงตอนอ้วกครับเป็นไงบ้าง
รู้สึกอะไรที่โล่ง
พี่ออยครับเป็นไงบ้างครับทริปนี้
สนาน
สนุกสนานแค่นั้นเลยเหรอประทับใจอะไรบ้างเพลงดีไหม
พี่เชนร้องเพลงเพราะจัง
เรามาดูว่าลิน แล้วของกล้องครับเป็นไงบ้าง
ครับชิลมากครับได้รู้จักเพื่อนใหม่ เฮฮาสนุกสนานได้เจอศิลปินที่ชอบ
เสียงผมคลิปไปแล้วครับไม่เป็นไร อยากถ่ายระหว่างทางหยุด
ไม่ใช่หนู
ก็เอาไปถ่ายไงพี่กดวิดีโอไปแล้วถ่ายได้เลย
เอาไป
ถ่ายรูป เปล่าผมถ่ายกันสองคน
ใช่เห็นอยู่
วันนี้พลาดไม่ได้
เฮ้ยกิ๊กใน GoPro สวยมากเลยอ่ะ
กำลังจับกบ
ดูท่าแต่ละคนนะครับที่อยู่ในรถ
งั้นพรุ่งนี้ขากลับต้องไปซ้ำบนหลังคา
น่าจะหนักเลย
โชว์แผลหน่อย
ยืนดีกว่า แอนตาซินใส่หนึ่งแผล
นิดเดียวเอง
นี่
เกิดจากมะม่วง
แผลนี้เกิดจาก
เพื่อนเมารถ
เพื่อนเมารถแล้วต้องปอกมะม่วงให้เพื่อนกิน
ชี้หน้าคนเมารถครับ
ถามมาหน่อยครับคนอ้วก
ไม่ใช่คนนี้เขาใส่ร้ายเรา
และด้วยกิจกรรมหลายอย่างที่ทำให้พวกเราเริ่มสนิทกันมากขึ้น พวกเราก็ไปเที่ยวกันต่อที่สถานปฏิบัติธรรมป่าสนวัดจันทร์ โดยมีกิจกรรมการให้อาหารป่า และการนั่งชมวิวบนศาลากลางน้ำที่ลายล้อมไปด้วยผืนป่าสน วิวที่นี่มันสวยและเงียบสงบ จนทำให้เหมือนตกไปอยู่ในห้วงมิติเวลาที่เดินช้าลง และรู้สึกว่าบางครั้งการใช้ชีวิตแบบ slow life ก็เพื่อค้นหาความหมายบางอย่างของชีวิต การค้นหาความฝันในแบบฉบับของเราเอง หรือความฝันในแบบฉบับของสังคม แน่นอนว่าคำตอบของแต่ละคนย่อมแตกต่างกันไป แต่สิ่งที่สำคัญคืออย่าไปมัวกังวลเพียงพรุ่งนี้เช้า หรือมัวเศร้าใจกับเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา เพราะสิ่งนั้นมันจะขวางกั้น จนอาจจะพลาดความงดงามของวันนี้
นี่เราเดินทางมาถึงบ้านวัดจันทร์นะครับ จะไปที่จุดชมวิวพระธาตุ จะขึ้นทางลำบากประมาณ 400 เมตร เรามาดูกันว่าข้างบนที่บอกว่าจุดชมวิวพระธาตุจะสวยแค่ไหน ได้ เป็นดนตรีช่วงระหว่างเดินมาที่พระธาตุนะครับ น้องวลินมาพร้อมกล้องคู่ใจ
จุดชมวิวพระธาตุวัดจันทร์นับเป็นจุดชมวิวบนภูเขาในมุมสูงที่สามารถมองเห็นวิวได้ทั้งเมือง เราก็ได้ทดลองกินยอดสนอ่อนซึ่งมีสรรพคุณคล้ายสมุนไพร พวกเราทั้ง9ชีวิตที่เดินทางมาด้วยรถ2แถวสีเหลืองเราจึงตั้งชื่อให้ว่า แล้วก็เดินทางไปยัง location ที่พวกเราน่าจะชื่นชอบกันมากที่สุดนั่นก็คือบ้าน ThePoe อีกหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านเล็กๆอยู่ใจกลางป่าปูพรมด้วยพื้นหญ้าคล้ายกับนาขั้นบันไดอันสวยงามพวกเราต่างถ่ายรูปกันอย่างสนุกสนานเพราะมีมุมถ่ายรูปหลากหลายมุมมากและนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่พวกเราได้นั่งกินข้าวพร้อมหน้ากันทั้งหมดในทริปนี้พร้อมกับบทสวดซึ่งเป็นภาษาปกาเกยอ
มังคอ
มังคอ
บังคา
บังคา
ทิ้ง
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 ซิง
ซิง ซิง
เสร็จแล้วก็กิน
กิน เสร็จแล้วก็กิน
แน่นอนว่าการมาเที่ยวภาคเหนือจะพลาดไม่ได้กับเหล้าบ๊วยซึ่งเป็น signature ของเมืองเชียงใหม่น้องหลิวได้หยิบโหลยาดองมาตั้งไว้พร้อมกับชงให้เพื่อนๆทุกคนรอบวงกินและแล้วเรื่องราวแห่งตำนานก็เกิดขึ้นอีกครั้งแต่มันเป็นรูปถ่ายที่เราชอบมากที่สุดในทริปนี้
พระจันทร์เปลี่ยนสี มีความคิดถึงเธอ ไม่เปลี่ยนไป โปรดจับมือฉันไว้ เพราะฉัน ลัวว่าฉัน จะหายไป
ค่ำคืนวันที่2พี่คลีได้ตั้งชื่อให้กับพวกเราเป็นภาษาปกากยอ สิ่งที่เอามาเป็นโจทย์ในการตั้งชื่อนั่นก็คือความฝัน และเราก็ได้รับฉายาว่า
ทำพิธีให้
พาซีซี
สะกดยังไงครับ
ซออีซีซีซีเวลาเมาอ่ะ
เดี๋ยวผม
พาพออาพาพาเซเซ
ซี อันนั้นแหละคำเดียวกันเลย
เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้ครับ
ซีไปซีมานั่นแหละซีซี
พาเซเซ
เซภาษามันจะบอกว่าไหวพริบด้วย
เมา
ไหวพริบ
เมาแล้วก็จะเซ
ไม่ใช่อันนั้นภาษาไทย เซแปลว่าไหวพริบด้วยแล้วก็ฉลาดด้วยครับ
อืม
โอเค
ต้องทำพิธี
งั้นทำพิธีตามผมครับ
ครับ
เซคาโล
เซคาโล
ซีโฮลา
เซคาลา
ซีเซเซ
เซเซเซ
สัก
แปลครับ
กูต้องแปลแล้ว
อยากรู้อ่ะ
คล้ายคล้ายๆการแต่พูดถึงการเดินทางครับ มึงต้องให้กูแปลทุกคน
อีกสิ่งหนึ่งที่หาดูได้ยากในทริปนี้ก็คือเสียงเพลงบรรเลงเตนากูจากคุณพ่อของพี่ขี่มันโคตรไพเราะมากจริงๆ
เดือนเพ็ญ สวยเย็น เห็นอารมณ์
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ตอนเช้าแล้วนะ เราก็มาดูทะเลหมอกกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนดีกว่า ว่ามันดีมาก จะเห็นได้ว่าหมอกนี้เหมือนปุยนุ่นเลยนะคะ มันสวยมากๆ
หิวเหรอลูกหิวเหรอได้ หิวเหรอฮะผมถือให้ก็ได้หิวเหรอครับ
บ้านหลังเล็กที่มีชื่อว่า ThePoe มันให้ความอบอุ่นจนทำให้ทุกคนถูกเปลี่ยนสถานะจากคนแปลกหน้ากลายมาเป็นเพื่อนใหม่และคำว่ามิตรภาพระหว่างทางแทบจะเป็นความรู้สึกของทั้งชีวิตที่ทุกคนอยากพบเจอในการเดินทางและมักสำคัญยิ่งกว่าจุดหมายปลายทางเสมอเราไม่ควรรีบร้อนที่จะเรียนรู้ใครด้วยการตั้งคำถามแต่หากเป็นเวลาที่เราใช้ร่วมกันต่างหากที่จะทำให้มิตรภาพมีคุณค่าและคงอยู่ในความทรงจำที่ดีตลอดไป
คำขอบคุณใดๆไม่เคยเพียงพอไม่เคยเพียงพอ คำขอบคุณใดๆไม่เคยเพียงพอไม่เคยเพียงพอ เรานั้นลายจากไป แต่ความงดงามยังอยู่
ภูเขาสูงตระหง่านปราศจากถ้อยคำแต่มั่นคง